วันนี้มาจองรถ เจ ห้า ที่ซื้อเพราะว่าวิ่งทำงานในเมืองอะค่ะ ไม่ได้ไกลมาก ใช้ไปรับไปส่งลูก แล้วก็ใช้ไฟฟ้าล้วนประหยัดน้ำมัน เดินทางสะดวกค่ะ
เพราะว่าตัวรถมันก็แบบไม่ได้เตี้ยเกินไป แล้วก็บวกกับว่าหน้ารถอะค่ะเขาเป็นเป็นเบาะแบบพรีเมียม พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็นั่งสบาย เบาะเขาก็แบบป้องกันในเรื่องการรอยขีดข่วนด้วย แล้วก็ข้างบนเขาแบบเป็นซันรูฟ
เจ หก ค่ะ เลือกเพราะตัวดีไซน์รถอะค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกรถ ทางบ้านชอบไปแคมปิ้ง มันไม่เหมือนรถน้ำมันที่ต้องสตาร์ท แล้วก็สามารถนอนในรถได้
เจ หก ที อี วี ครับผม มันดูมีความบึกบึน มีความอยู่ในเมืองได้ด้วย แล้วก็สามารถลุยได้อะไรเงี้ยครับ ก็นั่งสบายดีครับ เพดานอะไรเงี้ยครับปลอดโปร่งดีครับ
ได้มาที่งานแล้วได้แบบมาลอง test ได้ลองนั่งดูแล้วก็ headroom มันกว้างขึ้นครับ สีแดงมันถูกอะจริตครับชอบสีนี้สีตัวโชว์นี่แหละครับ
เจ เจ็ด เอส เอช เอส ครับ เห็นว่ามันมี สอง ระบบก็คือมีไฟฟ้าแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ด้วยครับ ที่บ้านเป็นสายแคมปิ้งอยู่แล้วครับ ไกลสุดก็น่าจะเชียงใหม่อันนี้ก็น่าจะเหมาะสุด